กะทิได้ตีแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยเจ้าสำหรับเมนูขนม เพื่อนๆหากชมคลิปนี้แล้วนะเจ้าช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าพิมพ์ทำคลิปต่อไปตัวนะเจ้า สวัสดีเจ้า